สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัครเว็บ Traffic Monsoon นะครับ คือเป็นเว็บ เป็นเว็บเมื่อปี สองพันสิบสี่ เมื่อสักช่วงประมาณเดือนสิงหาคมเห็นจะได้นะ ผมจำไม่ผิด เอ่อ ก็ผมว่าเว็บนี้มันก็ดีคล้ายๆอ่ะ ผมว่า ผมว่าดีกว่าเว็บพวก เอ่อ Link Ads แล้วก็ Petword ละมั้ง ไม่รู้นะนี่คือตามความคิดผมนะ ผมชอบอันนี้มากกว่าแฮะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำหาอะไรกันมากหรอกครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าจะมาสอนวิธีการสมัครง่ายๆเลย สำหรับคนที่ขัดข้องขับข้องใจนะนะ ก่อนอื่นก็ให้เรา copy ลิงก์นี้ไปใส่ที่ address tab address enter เข้าไป หลังจากนั้นก็ให้เรากด register อ่ะ มาดูกันนะครับผม ช่องแรกเลยก็ตรงแท็บ personal personal information เราก็ใส่ first name เช่นผมจะยกตัวอย่างนะครับว่า อ่า เช่น บา นาน่า นามสกุล นานะบา อันนี้ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราใส่เข้าไปครับ เอาเป็นบวกหกหก บวกหกหกเนี่ย พูดง่ายๆก็คือแทน มันเป็นรหัสประเทศครับ คือมันเป็นรหัสประเทศ แทนศูนย์ อ่า แทนศูนย์นะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่เบอร์หลังจากศูนย์ของเราไป เช่น บวกหก แล้วก็เป็น เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า นับดู อันนี้หกบวกหกคือเลขศูนย์ถูกไหม อันนี้คือเลขเก้า อ่ะ สอง สาม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครบนะ อ่ะ ยกตัวอย่างนะ ต่อไปก็ contact information เอาไว้ติดต่อข้อมูลกับเรา ทางอีเมล เราก็ใส่อีเมลที่เราได้สมัครกับเว็บ Hotmail Gmail อะไรเทือกเนี้ย พวกเนี้ย อืม ก็กดสมัครไป เช่น เช่น เอ่อ อะไรดีวะ อืม อ่ะ เป็นนารุโตะแล้วกัน นารุโตะ ขีด หนึ่งสองสามสี่ห้า at hotmail dot com เราก็ใส่ไป อันนี้ก็ใส่เหมือนกัน ก๊อปมาเลย คือสองช่องนี้นะครับผม สองช่องนี้นะครับ ให้ใส่เหมือนกัน คืออีเมลอันเดียวกัน เพราะว่าอันนี้คือยืนยันอีเมล retype เนี่ย retype เนี่ย คือยืนยันอีเมล อ่ะ ต่อมาก็ enter username อ่ะ <coughs> username พูดง่ายๆคือ ไอ ดี แหละ ไอ ดี user อืม user เราใช้ชื่อว่าอะไร เช่น อะไรวะ อ่ะ เช่น นารุโตะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ใส่ตัวอักษรกับตัวเลขนะครับผม เท่านั้น ผมไม่แน่ใจว่าตัวเลขใช้ได้หรือเปล่า แต่ผม เออ ใช่ใช่ตัวเลขใช้ได้ เพราะผมก็ใช้ตัวเลขแล้ว เออ ใส่ตัวอักษรกับตัวเลข พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กแล้วแต่ ลองดู ส่วนอันนี้ <coughs> withdraw code ส่วนอันเนี้ย เนี่ย สี่ช่องเนี้ย withdraw code retype code define password letter and number เนี่ย retype password อีก ก็ให้ใส่อันเดียวกัน เช่น ผมจะใส่ withdraw code เป็น เป็นอันเนี้ย อ่ะ ผมแนะนำให้ใส่ตัวอักษรภาษาอังกฤษ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก ผสมด้วยตัวเลข เช่น T ห้า R T หก H สองเก้า T เออ มีเยอะไป T อ่ะ Q ก็ได้ Q กี่ตัวละ หกตัวละ แล้วก็ หนึ่ง G อ่ะ สี่ บวกกับอีกสี่เป็นแปดถูกไหมอ่ะ เห็นไหมมีพิมพ์ใหญ่ ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก ตัวเลขผสมกัน ประมาณเนี้ย แล้วคุณก็ก๊อป ก๊อปข้อมูลเนี้ยเฉย copy copy ไป วาง แล้วก็วาง แล้วก็วาง คือสี่ช่องนี้ต้องให้เหมือนกัน เข้าใจตรงกันนะ อย่ามั่วนะ อ่ะ ส่วนอันนี้ พูดง่ายๆก็คือ เป็นอีเมล PayPal อีเมล Payza อีเมล Solid Pay ผมเนี่ย ผมไม่แนะนำให้ใช้ไอ้เหี้ยนี่เลย ผมเกลียดมันมากเลย ตอนนั้นผมจำได้ผมเอาเงินเข้าระบบมัน อ่า เข้าใจปะ ผมเอาเงินเข้าระบบมัน แม่งไม่เข้าไอ้สัตว์ เสียตังค์ไปสิบเหรียญส้นตีนอ่ะ เออ ไม่แนะนำ แต่ที่แนะนำสุด ผม ผมไม่เคยใช้ Payza นะ แต่ผมสมัครไว้แล้ว แต่ผมไม่เคยใช้ ยังไม่เคยเอา ยังไม่เคยเอาเงินตัวเองเข้าไปในบัญชี Payza ด้วย แต่ PayPal เนี่ย แนะนำ ใช้ดี ใช้ได้ โดนเลย โดนใจมาก คุณก็เอาอีเมล PayPal ของคุณมาใส่ เช่น ผมจะ copy อันนี้มาใส่ <coughs> อ่ะ หลังจากนั้นพอคุณใส่เสร็จปุ๊บ คุณก็ดูตรวจสอบด้วยเออถูกไหม ชื่อ ชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ อีเมล ยืนยันอีเมล username ไว้ตอนเข้าสู่ระบบ ไว้ตอนล็อกอินเข้าสู่ระบบมัน อันนี้ก็ withdraw code อันนี้จะเป็นตอนถอนเงิน withdraw code อันนี้ก็จะเป็น password ของเราตอนตอนตอนใช้เข้าระบบ มันจะใช้เข้าร่วม มันใช้ร่วมกับอ่าอันเนี้ยเราใส่เราเราใส่ username เราก็ต้องใส่ password ถูกไหมอ่าประมาณนั้น คือสี่ช่องนี้ต้องให้ใส่เหมือนกัน อย่าลืมนะ อย่ามั่วนะสี่ช่องนี้ใส่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น PayPal อีเมลอ่าสิ้นสุดสักที naruto ขีดหนึ่งสองสามสี่ at hotmail com อีเมล PayPal หลังจากนั้นเราก็มากดอันนี้ อ่า อย่าลืมนะครับ อ่า ผมลืมไป อ่า ผมให้ทุกคนเซฟข้อมูลทั้งหมดเนี่ย เนี่ยที่ทุกคนพิมพ์ลงเนี่ย เซฟไว้ด้วยว่า อะไรเป็นอะไร อันไหนเป็นอันไหน คือจำไม่ได้ จำไม่ได้อะคุณเซฟไปเลย เซฟไว้ใน Notepad อืม Text Document นั่นแหละ Notepad อืม เข้าไป นั่นแหละ เซฟ เซฟ เซฟข้อมูลเก็บไว้ทั้งหมด เพื่อที่เผื่อคุณลืม หลังจากนั้นเราก็กด proceed ใจนะครับ กด proceed เลย ปั๊บ อ่ะ สมมติผมกด proceed ละ สมมติผมกด proceed ละ เราจะเข้าสู่ระบบมัน เราจะเข้ายังไง เราก็ อ่ะ copy link นี้ไปก็ได้ อ่ะ copy copy link นี้ไปให้นี่แหละ อ่ะ copy ไป ไปวางในแท็บ address bar เหมือนเดิม ประมาณนี้ แล้วกด enter กดไป แล้วก็กด หรือใครจะกดใส่ username login ตรงนี้เลยก็ได้ หรือใครจะกดตรงนี้อีกทีก็ได้ แล้วแต่ใส่เข้าไป อ่ะ ผมก็สมัครเสร็จแล้วนะ ของผมสมัครแล้ว ผมก็จะใส่ อ่ะ ใส่เข้าไป login มันจะให้เรารอประมาณสิบวิ นั่นเราก็กด back to dashboard ต้องการคำยืนยันว่าคุณต้องการที่จะออกจากหน้าเว็บนี้ ข้อมูลที่คุณกรอกไว้อาจจะไม่ถูกบันทึก อ่ะเราก็กดออกจากหน้าเว็บ อ่ะ ประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้ ผมเพิ่งเริ่มเล่นนะครับ ก็เลยยังยังได้แค่นี้อยู่ อ่ะ วันนี้ผิดพลาดอะไรยังไง ดูทำอะไรโง่ๆไปหลายอย่างก็ขอขอโทษด้วยครับ ขออภัยด้วย ผมเพิ่งทำวิดีโอครับผมก็อยากจะให้ทุกคนลองมาเล่นดูครับ มันเจ๋งจริง อืม อ่าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ